เดี๋ยวเขาจะเช็คสร้างมา
แม่นบ่
สร้างไงไปอยู่เด็กตัวหนึ่ง
จ้างผู้ใดไปอยู่
มาสร้างน้องจะรุ่นนี้
มาที่สมยังอยู่
สร้างหน้า
อืม วันนี้เจ้าที่มาเช็คช้างครับนี่ มาตรวจว่าช้างยังอยู่ไหมนี่ครับ เจ้าที่ศูนย์คดนะครับนี่
ไม่ได้ฮัด
โอ้ ตามเจ้าที่ไปก่อนครับ มาเช็คดูช้างว่าช้างยังอยู่ครบไหมครับ อืม ถ่ายรูปครับ
โอ้เซ็กซี่หันไปหยัง
แม่วอน แม่วอนกับ ไอ้แม่แป้งครับหรือ นี่นะครับมาถ่ายรูปนะครับเก็บภาพ ไว้ว่าช้างยังอยู่ในพื้นที่นะครับ นี่ใช่ไหมครับ เจ้าหน้าที่มายังไงไปยังไง
มาเช็คช้างครับว่าอยู่ตามที่เราได้ ตกลงกันไว้ไหมว่าอยู่ในพื้นที่ไหมอย่างนี้แหละครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
นี่นะครับไม่มีอะไรมากใช่ไหมครับ
ครับไม่มีอะไรหรอกครับ
โอเคครับ อ๋อต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ครับ อ๋อแม่ไปหาผู้บ่าวดัน เยอะแม่เยอะเยอะ จุนเน่ยองเยอะมามาโอเคอยู่นั่นแหละมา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 เมจ๋า เมโอ้ โมเมว่านานๆมาทีแปลกหูแปลกตามากครับบ้านของน้องดาวครับฮือ จะมาหาพี่เดือนมานี่ถอยเมจ๋า พ่อเป็นห่วงหนูมานี่มานี่เมจ๋า มานี่พ่อเป็นห่วงหนูอย่าไปอย่าไป อย่าไป อย่าไปครับเออมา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 หาหน้ามา น้องพี่เดือน โยกรอแล้ว เมจ๋ามา ถอยมาถอย มามาถอยมา มามามา เมจ๋าหันหน้ามา หันหน้ามาครับหันหน้ามาเร็ว หันหน้ามาคุณหนู <laughs> เออใจเย็นใจเย็นเก็บทรงไว้หน่อยเก็บอาการไว้หน่อยหนู รู้อยู่ว่าจิตใจหนูพร้อมแล้วแต่ร่างกายหนูยังไม่พร้อมเม ฮะพ่อยังไม่เปิดใจหรอกเมเอ้ย ขอเวลาสองปีเมเอ้ย ขอเวลาสองปี อืม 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 สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีทุกๆกำลังใจนะครับ สวัสดีนะครับ อืม อืม ไงน้องดาวคิดถึงพี่เมย์ คิดถึงบ่ โอ้ คิดถึงพี่โมเมย์ครับ คิดถึงคิดถึง ถึงบ่ เมย์ดาว เมย์ โอ้ใจหนึ่งอยากไปหาพี่เดือน ไปหาไม่ได้ อาเมย์ อยู่กับน้องดาวนี่ อยู่กับน้องดาวก่อน อืม อืมอืมให้กำลังใจน้องดาวส่งกำลังใจน้องดาว เออคิดถึงพี่เมย์คิดถึงเหมือนกันน้องดาว อืม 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 โอ้ความรักโมเมที่มีให้ครับ ความรักที่ช้างเขามีให้กันนะครับก็คือเขาเอ็นดูกันนะครับ ดูตาม ตามตามไอ้ตามความคิดความเขียนครับเขาเอ็นดูกันคุณน้องดาวก็เอ็นดูพี่โมเมเอ้าคุณ อ่า โมเมก็เอ็นดูดาว เออ น้าดาว อืม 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 เออ เออ เมตดละขี้เม เออ เมหนูตดละขี้ดิ โอ้ตดเสียงดังมากเลย อืมเอ็นดูน้องครับเอ็นดูน้อง น้องเมเอ็นดูน้องครับ อืม ไปดูข้างหน้านะครับ ไปดูเขาคุยอะไรกัน ไม่เมย์หนูคุยอะไรกันน้องดาว หืม หืม หนูคุยอะไรกันน้องดาวครับ อืม อืม อืมน้องดาวมีเพื่อนกินเป็นเพื่อนก็ ดีใจขึ้นมานะดาว น้องดาว อืม เดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนดาวก่อน เมเดี๋ยวพ่อจะพากลับบ้าน ไปอยู่เป็นเพื่อนน้องดาวก่อน ไป อยู่เป็นเพื่อนน้องดาวก่อนอยู่เป็นเพื่อนน้องดาวก่อนเดี๋ยวพ่อพากลับบ้าน อืมอืมอ้อนน้องก่อน อืม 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 ดาวง่วงนอนก็นอนอ่ะดาวเอ้ย นอนอ่ะดาว หืม ขนมง่วงนอน อืม งั้นเอาให้มั้งเอา เอาควานเขียวเอาให้เอา ไม่ถอยมา อืม อ่า อืม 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 สวัสดีนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ อืมกินเยอะๆดาวกินเยอะ กินเยอะๆครับ
เป็นสายบุญทางไหนสีเขียว
ฮะ
บ่ได้ไปเป็นสายบุญทางไหนติ
ตอนเช้าก็เอายามาแจกเขาอีก ตอนเช้าพันยา ให้ทางซากุระอีก
มันยากไหน
พันยาเขาไปปลูกพี่อินเขาให้ ในทุนหัวกับซากุระเขาไปปลูก หาตัน
มันยากที่ไหน
ฮะ
มันยากสร้างมากสิ
สั่งมากกับรถ
รถยากจริง
หมดแล้วรถหกล้อของ พ่อเฒ่าพานอ้วน
รถจังไหนนั่น
เขาสั่งมาหาตันผู้ใดเอาเพิ่มอีกแล้วเป็นเก่าตันนะทางรถนะตันละพันห้าเลยเท่าไหร่แล้วนะ อืม
เขาถึงมาขายนี่
โอเม กลับบ้านยัง โอเม กลับบ้านยังครับ หืมอะไร ไม่เป็นไร โอเมโอ้อยากกลับแล้ว โอเคครับ เอออยากกลับบ้านเราหันหันหน้ามารอที่นี้เลยครับ <laughs> โอเคนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นหนึ่งกำลังใจนะครับขอบพระคุณ ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ